โหอาวุธใหม่กำลังจะมาค่ะทุกคน คืออะไรอะ Flying Knife หรอ New Weapon Flying Knife คือชีจะมาเดือนเมษาค่ะ อาวุธใหม่มาแล้ว โอ้โห มีดบินนะครับเวอร์ มีดบินมาแล้วค่ะเลิศไปปะ จึงมาก โอ้ อุ๊ย เล่นสนุกเวอร์ดูเล่นสนุกเวอร์คุณนะ เอาดูดู มีดบินนะคะ มันดูเล่นจอยอะดูดิ อุ้ยเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์อะไรอะตีมาแล้วเราปาไปแล้วมันไอ้นี่หรอ มัน cancel ตีฝั่งศัตรูหรอ อันนี้ชาร์จครับ โอ้โห ปล่อยมีดหรอ feel ไอ้นี่ปะ วินดี้ feel วินดี้ปะไม่ค่ะลุ้นมาก่อนเลย Abyssal Aura ใครทันใครทัน beta แรกๆนะ Decker มันจะมีอะไรวะ Abyssal Aura อยู่ คือ เหมือนเลยเมื่อกี้ ปาปั๊บโอ้โหปามีด มีดบินของจริงนะคะปาปาปา เออปึงโอ้ปึงเวอร์โอ้โห เลือกไปปะอ่ะปะเอาเลือกคนได้ด้วยเหรอ อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ยท่าอะไรคะเนี่ย อ๋อปลาขาว feel ปลามีดใส่ ชาร์จค้างโอ้โหโอ้โห ฟ้าสนั่นโดนบล็อกไหมคะเนี่ย อือหืออือหือท่าอะไรอ่ะ ปังไปปะ ชาร์จฉ่ำ แต่ฟ้าฉ่ำเลยนะคะเนี่ยทีชาร์จฟ้าฉ่ำเลย อะไรเอ่ย อันเนี้ยปลาปลาอะไรอ่ะคือทำไมปลาปลา ปลาไอ้นี้ได้ด้วยล่ะ คือน้ำเมื่อกี้เมื่อกี้ทรายพยายามสลิงมาหาเรา เมื่อกี้เนี่ยทรายสลิงตีเข่ามาหาเรา ทรายตีปุ๊บแล้วเรา ตีกลับ แล้วมันแล้วคือตกเลยคือเลิศไปปะ คือการสลิง <laughs> การการสลิงตีเข้าหรอ ลดไปปะเนี่ยขอดูอีกรอบนึงเนี่ย คือทรายอ่ะโดนโดนสลิงใส่ปึ้งเราตกแล้วเราปาไม่ใส่ปึ้ง คืออะไรอ่ะ แบบใหม่แบบสับ มีดบินค่ะเลิศมาก ไหนขอลอง Flying Knife หน่อยสิมีดบินมีดใจ ขอลองดูหน่อยโอเคมาตีซ้ายสามครั้งนะคะหนึ่งสองสาม ping เวอร์โอ้ย ping ping ช่ำคืออะไรอ่ะหนึ่งสองสามห้าซ้ายขวนสามโอ้มัน ping อ่ะแม่คือไงเนี่ย เซิร์ฟเซิร์ฟเทสทำไมฉันของฉันไม่ ping ขนาดนี้วะตีขวาสามครั้งอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหมันฟ้าช่ำมากเลยอ่ะหนึ่งสองสามโอ้มันดึงด้วยปึ้งปึ้งโอ้มันฟ้าช่ำมากแม่ ขวาสามครั้งปึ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 ้งอ๋อเหมือนปามีดไปก่อนเหรอ เหมือนกีจะปามีดไปก่อนดอกหนึ่งปาปาขวาขวาแล้วซ้ายล่ะ ซ้ายไม่ใช่ไปอ๋อมปาขวาคือการปามีดซ้ายหนึ่งครั้งคือการ เนี่ยเอาเอาเอามีดบินสวนนะคะแปะโอเคไหนท่าซ้ายค้างท่าซ้ายค้างปึ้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 งไหนดูซิเราคน ขอซ้ายค้างหน่อยค่ะ ป้าป้าป้าอ๋อ ไม่ระยะมันกว้างอยู่นะแบบมันไกลอยู่นะเนี่ยปึ้ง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  คือระยะมันไกลอยู่นะคะทุกคนว่าบาป อ่ะลองดู หนึ่งสองปั๊บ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 เนี่ยระยะมันไกลมาก แล้วถ้าขวาค้างล่ะขวาค้าง อ้าวค้างค้างเลยค้างจริงแปะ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 อ๋อปามีดขวาค้างการปามีด โซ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 อ๋อนี่ไงเหมือนในคลิปเลยเหมือนในคลิปเลยคุณนะอุ้ยมีถีบด้วย ปามีดโซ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 เราสามารถแบบหมุนกล้องได้นะเนี่ยหมุนแบบหมุนปามีดได้โซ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 เลือกแล้วก็ป้าบอีกทีหนึ่งอุ้ยเลิศว่ะ แล้วแล้วมันไอ้นี่ได้ด้วยนะคะอุ้ยมันชาร์จค้างนี่ขวาค้างแล้ววิ่งได้แบบ Dual Blade เลยอะ เลิศนะเนี่ย มีแบบ Dual Blade เลยเลิศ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  แล้วก็เหมือนมันสามารถแบบเล็งแบบเล็งไปเล็งโอ้โหเล็งเล็งขึ้นเล็งลงได้เลยเนี่ยตึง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  แปลว่าถ้าขวาน่าจะเลิศสุดมั้งเนี่ยใช่ไหมป้าป้าว้ายเท้าซ้ายก็เล็งระยะได้ค่ะนี่เล็งกลางอากาศได้ด้วยลดไปปะ ปึ้งปึ้งไกลมากอ่ะมันปาไกลมากอ่ะ โอ้โหเลิศไปปะ อืมเลิศมาก ไหนอันนี้ถ้าถ้า C ขวาถ้า C ขวานะครับการงานศัตรูขึ้นเป็นท่านี้โอเค แล้วถ้า C ซ้ายล่ะ อ๋อ C ซ้ายเป็นท่านี้ ไหนดูซิ C ซ้าย C ซ้ายปึ้งปึ้งปึ้งโอเค C ขวาปึ้ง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 เอาทำให้ศัตรูลอย กระโดดกระโดดซ้ายกระโดดซ้ายแปะแปะแปะถีบกระโดดซ้ายแตะแตะแตะถีบโอเคกระโดดขวาปึ้งเฮ้ยปามีดลงพื้นเหรอวิเทเวอร์ปึ้งวิท่านี้เท่อะท่านี้เท่มาก ปึ้งกระโดดแล้วปาขวาปึ้งกระโดดกิ๊กขวากระโดดกิ๊กขวาปึ้งโลดอมัน combo ได้ป่ะแม่ combo แบบปิงปิง C ขวางัดแล้วก็ทุบขวาลงโลดอ หรือมันจะแบบ มันจะแบบเอาเออเลยนะ C งัดเราซ้ายได้ไหม C งัดเราซ้ายซ้ายได้ไหม C งัดขวาซ้ายซ้าย <laughs> งงมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ๊ยมันเหมือนอุ้ยมันเหมือนท่าตบเลยนะท่าปามีดออกเหมือนกันปามีดอะ ปาโอ๊ยเดี๋ยวนะมันเด้งไปหาเองหรือว่าคิดไปเองปึ้ง ไม่เด้งปาที่พื้นไม่ใช่ไม่เด้ง แต่เราปาไปตามตัวได้อย่างนี้เลย มันปิงอะทุกคนมันไปช้าหน่อยนะ มันปิง โอ้โห เดี๋ยวนะสีทองปลาขวาขาวๆร้อย damage ร้อยหนึ่ง ลดไปปะ ปึ้งปึ้งแต่แบบ ถ้าแบบชาร์จชาร์จขวาครั้งขึ้นลดมากเลยอ่ะ เนี่ยแปะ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 แต่ฉันว่านะโดนบล็อกสนั่น แต่ชอบตรงที่มันแบบอย่างเงี้ยมันวิ่งได้อ่ะมันวิ่งได้ ปึ๊บไปเจอศัตรูปุ๊บแบบเล่นเล่นแบบ Dual Blade เลยสวนแล้วก็สวนแปะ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 แต่น่าจะโดนบล็อกกันสนั่นนะคะท่านี้ท่านี้วิ่งไม่ได้นะถ้าชาร์จซ้ายค้างวิ่งไม่ได้นะปึ้งปึ้ง ปึ้งเซาะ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 โอ้ยรถอ่ะ รถมาก ไหนดูซิว่า มีรูหรือเปล่า เอ้ปกติมันจะแนะนำให้เลยนี่นา เหมือนจะยังไม่มีรูนเข้ามาปะเนี่ย Flying Knife Flying Knife Flying Knight เหมือนจะยังไม่มีรูนนะคะ เออ เอามาดูท่า zap กันดีกว่า อยากดูท่า zap ไหนดูท่า zap สิว่าท่า zap จะเป็นอย่าง จะเป็นอย่างไรนะคะ มา ปึ้ง ขอ zap เอากดผิด ขอ zap หน่อย ขอ zap หน่อยค่ะมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ตีเอ้ย มันต้องตั้งอันไหนนะ มันต้องตั้งเออ เออบล็อกอะบล็อก เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นลูก เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันต้องตั้งค่าไหนนะนี่เคาน์เตอร์ โอเค มาเคาน์เตอร์สักหนึ่ง เริ่ม ปึ้ง ไหนดูซิ มาค่ะ ขอบล็อกหน่อย บล็อก ป้าบ zap อุ้ยถ้าอันนี้ถ้าแบบมี zap นะคะ แต่ delay มากค่ะ เพราะว่า ping ไหนไหนลองซิ ปึ๊บ ปึ้งป๊อกปึ้ง อันนี้ถ้าแบบไม่มี zap ป้าบถีบ ถีบลงพื้น อ๋อ เป็นการถีบแล้วเอาเท้าลงพื้น โอเค เข้าใจได้ ping มาก อยากเล่นแบบไม่ ping เวอร์แต่แบบมันเลิศมากเลยอะซอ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  เลิศปึ้ง ปึ้ง ไหนดูท่าสลิงสิท่าสลิงตีป้าบ เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเวอร์ ตอแหลมากอันนี้ รอดไปปะ ไม่รอดอ่ะคือรอดอ่ะ อีดอกเฮ้ย ตอแหลมากท่านี้ เดี๋ยวถ้าใช้อากาศปึ้งปึ้งปึ๊บมันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวใช้อากาศยังไงนะ ใช้อากาศปึ้ง ปึ้งโซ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  แล้วก็ชิปออกปึ้งอย่างนี้เอออย่างนี้ได้ก็ feel ได้แบบ Dual Blade เลยอ่ะ ที่ชาร์จแบบปึ้งโอเคประมาณเนี้ยทุกคนแต่มันเลิศนะนี่ว่าเล่นสนุกนะเนี่ย ถึงมันจะฟ้าฉ่ำแต่ว่ามันเล่นสนุกนะอีอาวุธเนี้ยฉันว่ามันเล่นสนุกแน่นอน ฉันว่าถ้าเข้านะคนเล่นกันฉ่ำ feel Dagger เลยค่ะมันจึ้งใจมาก ปึ้ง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 อุ้ยมันอ่ะ แต่ถ้าจะฟ้าวิ่งนี่คือต้องชาร์จซ้ายนะเพื่อแบบฟ้าวิ่งเพื่อไปข้างหน้าเห็นไหม เพราะว่าเออ ขวากดขวาแล้วฟ้ามันฟ้าวิ่งมันไม่ได้อ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออถ้าจะขวาวิ่งคือต้องอย่างงี้มากกว่า ถ้าจะฟ้าฟ้าฟ้าแดดคือต้องซ้ายถ้าซ้ายอย่างเดียวเลย อะไรแบบนี้โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ว่าก็เลิศอยู่นะเลิศเลยอะอาวุธนี้ซึ้งใจมาก ป๊าบมีดบินนะครับนะคะ
Look, it's a new me, switch it up, who's this? 우릴 봐, new jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날, 드디어 Time to step out, 또 한 번 더, ready for sure, to have some more.